พี่น้องพิมพ์สบายดีเสาไล เป็นไดหลังจากที่เข้ามาจากหาหมอแล้วอะว่าให้ฟังในสาวพิมพ์เอ้ย ว่าความรู้สึกให้ฟังแหน่
อือ ตื่นเต้นได้หาหมอก็ได้
เพิ่นให้เฮาไปเอ็กซเรย์อยู่ โรงพยาบาลหมออินเตอร์เนาะ
อยู่ โดย
เพราะว่าอยู่นี่เครื่องเอ็กซเรย์มันซ่ากับมันรอคิวยาวเนาะพี่น้องเนาะ และตอนนี้ฝนก็ตกลินโอ้พี่น้องเอ้ยลำบากเดินทางไปมายากเลยขอกำลังใจจากพี่น้อง
แม่น
เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวกึ่มกับสาวพิมพ์เนี่ยเด้อพี่น้อง อยากให้อ่าไปตรวจแล้วอยากให้หมอเนาะวินิจฉัยก็ยังแน่อย่างหน่อยก็แบบอย่าให้มันผ่าได้หั้นนะพี่น้องมึงเนี่ยพี่น้องเอ้ยแต่อีตนเพิ่นผู้ ยังบ่ได้กินข้าวเพราะว่า
ขึ้นรถเขายังทวงอยู่ว่าแฝดจะคนว่าสั่น
หมอให้ เอ้าติ
แฝดจะได้ป่วย
อืมเพราะว่า ตอนนี้ก็ สิไปอินเตอร์แล้วก็ไปขอนแก่นเลยเนาะพี่น้อง ถ้าว่าพอมีกับสลายไปเปลี่ยนซิมอยู่ตอนนี้ เฮาก็เสี่ยงดวงไปเลยพี่น้องเอ้ยขอ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะปาฏิหาริย์มีจริงกับพาได้ขอให้เอาออก เนื้อลายนี่
คอยรักษาได้
แม่นมันมันเมื่อยเนาะเมื่อยต่างแล้วก็เซากึมกะ คือตะกี้ว่าว่ามานี่สิมากลับไวนะพี่น้องเสื้อผ้าก็บ่ได้มาสุดคาคิงเลยตอนนี้เออหักก็เลยว่าโอเคจะไปซื้อเอาใหม่กับพามีกับเซาหลายว่ะ สุเพิ่นพากันไปเปลี่ยนซิมไทยพี่น้องยังบ่มาอยู่นี่ ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงเลยพี่น้องไอ้ตอนนี้ แบบ โอ้ยฝนก็ตกลิ้นพี่น้องปองปายเอ้ยเมื่อยเดียวบางแน่
โอ้
อืม
ตกเบิดมื้อ
จังใดจังใดก็แล้วแต่เนาะพี่น้องให้พี่น้องเป็นกำลังใจให้เฮาเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุขุสุคน ที่ติดตามชมคลิปอยู่ก็ได้บางแน่ให้เป็นบรรยากาศฝนตกลิ้น แสนลำบากเนาะพี่น้องแต่ในใดเฮาก็สู้กับน้องพิมพ์
สู้
คือว่ามีผู้ติดตามใน TikTok บ่น้องพิมพ์
เลย
มี เอฟ ซี หรือจังใด
กับ เราก็บ่ฮู้ว่า เอฟ ซี หรือว่าผู้ติดตามก็บ่ฮู้
เจ้าเจ้าหลินโดนแหละ
มันก็เล่นเล่นช่องเก่าน่ะมันปลิวมันอันนี้แล้วก็เข้าบ่ได้ก็ได้
อื ม
มันเด้งออก
มาสมัครใหม่
อืม
ก็ผู้เก่าหั้นแหละมาติดตามเพิ่นก็ถามว่าเอ้าหันหายไปไสโดนแท้เพิ่นว่า
อืมอืม อืม
นึกว่าบ่สบายนึกว่าไปแล้วเพิ่นว่า
อืม
ยังอยู่ซั่นดอก
กับอยู่นี่กับคนหลายเนาะพี่น้องแต่ดีแต่คุณหมอเพิ่นก็ให้คำแนะนำดีดีเนาะ
อืม
เพิ่นว่าตอนที่เจ้าเฮาออกมาเพิ่นว่าจังใดก็สาวพิมพ์อยู่บ่
เพิ่นก็อวยพรให้ให้โชคดีเด้อเพิ่นว่าก็แนะนำว่า
อืม
ไปนี่ไปหัน ก็ดูแลเจ้าของดีๆแหน่เพิ่นว่า
อืม เนาะ
เอ็กซเรย์แล้วค่อยกินข้าวเด้อเพิ่นว่า
อืม
คงบอกคุณหมอว่า หิวข้าวอยากกินข้าว
อืม
เพิ่นว่าเอ็กซเรย์แล้วก่อนเพิ่นว่าจึงกิน
ตอนนี้งบเฮาก็ยังบ่หลายเนาะพี่น้องแบบเฮาก็ยังบ่ได้มีงบเนาะแต่ว่าก็ไปก่อนเพื่อขอเฮาก็สิขอ จักสิแต่หลายๆช่องทางเลยพี่น้องแต่ก็ขอพี่น้อง เอฟ ซี แหละค่ะผู้ใดเห็นคลิปเนาะ ก็ช่วยเหลือน้องพิมพ์เข้ามาแน่แล้วก็ซอกกึ่มก็จะให้น้องพิมพ์ขอความช่วยเหลือเองเอ้าพอผู้เกี่ยวเนาะอ่ะเว้าจะเว้าเองได้บ่ได้ได้มึงได้เอาให้ เอฟ ซี เห็นอ่ะเว้าเองสิได้
ขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ใจดีจาก เอฟ ซี ทุกๆคนเด้อจ้าเด้อขอความช่วยเหลือแหน่ ช่วยเอื้อยเพิ่นนี่แหละให้กำลังใจกัน
บ่หมายถึงว่า
เพื่อสิได้รักษาให้มันเซา
แล้วก็ของบเนาะถ้าผู้ใดอยากเอ่อช่วยเหลือเข้ามากะเงินทุกบาทเฮาจะเอามารักษาสาวพิมพ์เนาะพี่น้อง
โดย
เฮาก็บ่มีส่วนได้ส่วนเสียหยังเบิดแต่ว่าเป็นการช่วยเหลือทำบุญนำกันแหละพี่น้องเอ้ยอีตนเพิ่นเนาะมันหลายปีแหละในการที่เป็นท้องนี่พี่น้องสังเกตไหม แฝดสามได้นี่ป่ะเขาถามว่าแฝดบ่ว่าซั่น คืออยากให้พี่น้องอ่าเป็นกำลังใจแล้วก็ใครอยากสมทบช่วยเหลือสาวพิมพ์เนาะในการรักษาครั้งนี้เนาะ พอสกึมเดินทางไปนี่ก็งบก็บ่ได้มีแล้วก็ อ่าค่าใช้จ่ายนี่ก็สิหลายเติบเนาะพี่น้อง ก็ขอฝากถึงผู้ใหญ่ใจดีทุกภาคส่วนนะบ่ว่าจะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศอยากช่วยเหลือเขามากะทักเข้ามาในช่องสาวกึมได้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสาวกึมจะแจ้งรายละเอียดทุกอย่างให้ให้ฟังเนาะเฮาสิบ่เอาเงินที่พี่น้องช่วยเหลือมา เอามาใส่ส่วนตัวหรือยังแน่นอนเนาะ ก็คือเป็นการช่วยเหลือเพิ่นทั้งสาวกึมเสียสละทุกอย่างมาเนี่ยอยากให้น้องเศร้าเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยเนาะ สาว อีตนน้องพิมพ์เนาะอยากให้เพิ่นหายเพิ่นดีโอเคพี่น้องเดี๋ยวสิไปเอ็กซเรย์อยู่มุกอินเตอร์เนาะมีแนวใดกะสิมาอัปเดตให้พี่น้องฟังเติม ไปขอไปขอเอ็กซเรย์แล้วขอ ผลผลเอ็กซเรย์แล้วก็สิไปอันที่อันขอนแก่นเลยเพราะว่า อยู่ขอนแก่นถ้าเฮาไปรออีกมันสิรอผลเอ็กซเรย์ซ่าเนาะพี่น้องเพราะว่าคนเจ็บคนไข้หลายอยู่หั่นน่ะ เฮาก็เลยเอ็กซเรย์อยู่นี่เรียบร้อยแล้วแล้วก็สิเอาผลกวดผลเอ็กซเรย์ไปหาผลอยู่ ใบนำส่งก็ได้แล้วเนาะเป็นอ่า ไปหาหมออยู่ขอนแก่นเพิ่นให้มาสองใบเนาะพี่น้อง อันนี้ของโรงพยาบาล และอันที่เอ็กซเรย์อินเตอร์อินเตอร์แล้วก็อันนี้ของอ่า อันจะเป็นศรีนครินทร์เนาะพี่น้องที่หมอใบเฮ็ดใบส่งโตให้เนาะ กะ ตามนั่นแหละพี่น้องเอ้ยจักสิจังไดต่อ เออสกึมกะสิไปตาม จี พี เอส เนาะพี่น้องเนาะ กะขอให้อ่าเนาะ เป็นกำลังใจให้กันแน่คุณหมอเพิ่นเขียนยังมาสกึมก็อ่านบ่ค่อยออก อดเอาเนาะเป็นกำลังใจน้องพิมพ์สู้ๆน้องพิมพ์
สู้ๆสู้ๆ
สู้ๆโอเคเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิไปต่อกันอยู่อ่าอินเตอร์ให้ฟังเนาะ หลังจากเอ็กซเรย์แล้วสิได้เดินทางจักจักโมงบุนี่สิได้ไปบุนี่ กินนี่ก็โทรโทรปรึกษาแม่จีน่าอยู่ แม่จีน่าว่ากะสิบ่ยากเพราะเพิ่นเป็นคนไข้ที่ เฮ็ดนำส่งโตแล้วก็สิไวแน่ เนาะพี่น้องเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้อง โทรนำบ่พอมีกับพี่น้องเอ้ย
อ่าโดย
โอเคพี่น้อง ซื้อซอกกึ่งไปได้ให้ว่าเขามีเป็นคนจับกล้องเนาะจึงแบบ เอ่ออันตรายเนาะยันอุบัติเหตุ
แม่นเดี๋ยวสิให้ สิให้สาวกึมเพิ่นตั้งใจขับรถพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็เบิ่งเบิ่งซอยกันเนาะเพราะว่าเราเดินทางไกลแน่
แม่นยาก แม่น แม่นแม่นแม่น
เราต้องเบิ่งซอยกัน
ฝนก็ตกดินแน่
แม่น
แม่เศร้าแล้วเศร้าแล้วบัดนี้
ไกลค่ำแน่
มีพระอาจารย์โทรมากินนี่บ่าวพามีตอนเขาไปสะพานนะ
โดย
ว่าอันเอออันว่าอันเดินทางปลอดภัยเด้อว่ามีหยังก็โทรหาเพิ่นเดี๋ยวสิให้ญาติโยมเพิ่นทั้งลุมมันโรงพยาบาลนั่นดูแลเพิ่นว่าข้อบใจเพิ่นเนาะ
โอ โดยโดยขอบใจหลายๆเด้อเนาะ
ขอบใจพระอาจารย์ให้เพิ่น
กับนมัสการพระอาจารย์เพิ่น
แม่น เพิ่นก็เป็นห่วงเป็นใยอันทีมงานทำเพิ่นเบิ่งอยู่เพิ่นว่า
โดย
แล้วก็กินคนหลายหลายพี่น้องอยู่สะพานเขากำลังกลับเนาะวันจันทร์นี่
โดย
แล้วก็มีอัน เอฟ ซี หลายภาคส่วนคอมเมนต์มาหลายอยู่บ่เฮามี
โดย
แล้วก็อยากให้น้องเศร้าพระอีตนเนาะ แล้วก็มีอ้ายอันหนึงเพิ่นอยู่อ่าทางอาณาโนเวย์เนาะเพิ่นโทรมากินนี่
โดย
เพิ่นก็เป็นห่วงเป็นใยก็ให้น้องอันน่ะเศร้าเพิ่นว่าก็แบบ
โดย
เป็นกำลังใจทีมงานทุกคนนั่นแหละ มีหยังก็โทรหาปรึกษาสุเพิ่นเพิ่นว่าบ่อยากมาแล้วก็ซอยน้องถึงที่สุดเพิ่นว่า
โดย
บ่เว้าเลยบ่มีสกึมหักเป็นโรควิตกกังวลอยู่แล้วแฮงเครียดว่าลักษณะว่าแบบ เฮาเฮาเฮาคิดหลายนะเฮาสิไปจังได๋ต่อนู่นนี่นะเฮาคิดไปเบิดเนาะ
โดย
เพราะว่าหนึ่งมาเฮาเขาเอิ้นว่าจังได๋แหละแบบ ก็เคยไปอยู่แต่มันบ่แม่นเคสที่ว่าลำยากขนาดนี้นะยากแบบเซาหลายเพิ่นบอกว่าจังได๋อันคุณหมอกินนี่หลังจากที่เพิ่นปลดยาให้เจ้านะ
โอ้เพิ่นบอกว่าไปไปโลดเพิ่นว่าเพราะว่าเพิ่นได้นำไปนำส่งตัวบ่อิหยัง
เออไปนำส่งหั่นแหละส่งโต
แม่น
โดย
ไปก็มันสิบ่ยากเพราะว่าไปก็สิได้กวดเลยแต่ว่าเราเราอาจจะไปฮอดค่ำแต่เป็นมื้ออื่น
โอ้ มื้อเช้าเราต้องกวดตอนเช้า
มื้ออื่นเช้าแล้วเราต้องไปแต่เช้าเราก็สิได้เข้ากวดเลยหั้นน่ะ
อันนี้เราไปกวดพี่น้องเนาะเพราะว่างบเราบ่มีที่จะพา
แม่
ไปกวดเบิ่งอยากรู้ว่าเป็นหยังแท้เนาะเซากึม
แม่น แม่น
แม่น
โดย
เดี๋ยวว่าเป็นหยังแท้พาได้บ่
โดย เพราะว่าอ่าโรงพยาบาลทางพี่เนาะเพิ่นก็แนะนำไปพุ่นเนาะ
แม่นแม่นคือฝนตกลิ้นเนาะบ่สามารถอันขับรถไวได้เลยบ่พอมีเอ้ย
โดยค่อยไปก็ได้เนาะ
แม่นฮอดไสก็ฮอดบ่เป็นหยังเนาะ
โดย
คิดว่าเฮาก็เออโอเคเฮ็ดเฮ็ดอ่าบทสุดความสามารถเนาะแล้วก็มี
โดย
เอฟ ซี ก็อันแนะนำมาว่าเพิ่นว่า อันน่ะให้เฮาอันถามทีมงานผู้นั้นผู้นี้ว่าเวลาอันเพิ่นเคยไปพักเดือนอยู่นี่ก็เลยแบบโอ๊ย มันเนาะพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็บ่เป็นหยังดอกเฮาไปตามนี่แหละตาม
โดย
เอฟ ซี ตามผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเพิ่นแนะนำไปนี่แหละมีดอกเพิ่นก็ คือพระอาจารย์เพิ่นแนะนำมาก็ให้เฮาโทรหาเพิ่นได้ตลอดก็ถือว่าเป็นบุญของเฮาบ่พอมีเนาะ
โดย โดย
แต่มีคนหักเขาอยู่
โดย
ก็มีคนอ่า
เพราะว่ากินนี่โทรหาแล้วเออกึมกินนี่
เพิ่นว่าจั่งใดเพิ่นว่าจั่งใด
อันเพิ่นว่าอันบ่าวพามีว่าพ้อกันอยู่พุ่นแหละเนาะว่ะ
อืม
โดยเพราะว่าตอนนี้เพิ่นก็ไปคือกันหั้นนะสกึมเห็นคอมเมนต์อยู่บ่
อื ม
โดยที่ทีมทีมงานในอ้ายเพิ่นหั้นนะ
เฮาบ่ได้
โดย
สกึมบ่ได้เบิ่งเนาะเพราะสกึมค่าขับรถ
โดย
แล้วก็หนึ่งมาก็เป็นครั้งแรกของสกึมที่ไปรักษาอยู่พาไปหาหมออยู่ขอนแก่นเนาะ
โดย
เป็นเอ่อเคสที่เซากึมแบบว่าท้าทายกับว่าแม่นแล้วก็เป็นการช่วยเหลือที่ว่ายากสำหรับเซากึมเพราะว่าเซากึม อ่าเคยแต่ไปอ่าส่วนโตปะพะมียำหับ
โดย
เซากึมนี่บ่ได้ขี้โม้ เซากึมเคยไปโรงพยาบาลรามาเด้คือมันจะเป็นแบบพรีเมียมนะสำหรับคนมีเงินเนาะ
โดย
ซึ่งเฮากับเป็นบุญเฮาที่เฮาพอได้รักษาเจ้าของ แต่คือตอนนี้เฮากลับมาช่วยเหลือน้อง เป็นสะพานบุญแหละก็ทำบุญเพื่ออยากช่วยเหลือให้เพิ่นมีชีวิต แบบว่าเอาโรคภัยไข้เจ็บอันนี้ออกไปซะลำบากนำเพิ่นน่ะนะ
แม่นแม่น
ซอยปัวซอยรักษาอะไรกะ คือเซากึมไปโรงพยาบาลรัฐก็ไอ้โรงพยาบาลของเอกชนก็คือหัวมันสะดวกสบายนะพอมี
โดย
คือแบบว่าตั้งแต่ข้างเขาเลยก็จะมีคนมาหาตอนหับเฮาอันนี้ อันนี้ของน้องพิมพ์นี่คือฮู้แล้วเขาไปแบบ อ่าขอความช่วยเหลือก็ต้องไปแบบ ขอความช่วยเหลือจากพี่น้องแน่แล้วก็จากของของของรัฐแน่อันนี้เพิ่นบ่มีซึ่งเซากึมนี่เป็นสะพานบุญเนาะก็ต้องเข้าใจว่า
โดย
เซากึมบ่บ่ฮู้ทางบ่ฮู้ว่ารัฐบาลไปทางใดแบบใดเนาะแต่เซากึมก็พยายามโทรหาแม่จีน่าโทรหาเอื้อยอ้ายหลายๆคนอยู่ไทยเพิ่นซึ่งก็แนะนำก็เข้าใจแล้วเป็นหยัง
โดย
ก็มีแต่ว่าสิเข้าไปห้องหมอตามตามใบนำส่งแหละ
โดยเพราะว่าเขามีใบนำส่งเนาะทางโรงหมอเพิ่นนำส่ง
แม่ บ่บ่มีบ่มีโทรหาสกึมแต่อยู่สะพานเออกึมเขาสิไปพักใช้มื้อแลงนี่ว่าสินอนใช้เพิ่นว่าโอ้ยว่าคันบ่มีหม้องนอนอีหลีเนาะสิพาไปนอนวัดพุ่นเลยมื้อนี้ว่า เพิ่นเพิ่นวิตกกังวลอย่ามีหม้องหม้องนอนบ่มีบ่เขามีครั้งแรกบ่ไปขอนแก่นน่ะบ่
ครั้งแรกและขนาดมุกในปะอยู่มุกยังบ่ฮู้ทางซ้ำ
<laughs> ป้าอยู่หมู่ไปไหนอะเนาะ
แม่น
กลับบ่ถึกทางบ่
แม่น
โอ้ยเนาะเมื่อยเด้เนาะ คือกะนั่นแหละพี่น้องเอ้ยแบบโอ้ยเซากึมกับแบบมันเป็นอิหยังที่ว่ากดดันเด้พี่น้องกดดันเพราะว่าเซากึมกับบ่เคยจักเทื่อนะพี่น้อง
โดย
จ้ะไอ้จ้ะ
ค่อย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 
อืม
เดี๋ยวขับรถก็ได้เจ้า เดี๋ยวสิให้เซาหลายเพิ่นเว้านำเนาะ
โดย
โอ้พอ
ตอนนี้เพิ่นก็นอนพี่น้องเซาเซาพิมพ์เนาะ
เพิ่นเมื่อยหลายเพราะว่าเพิ่นหักกินข้าว
โดย
เพราะว่าตั้งแต่เช้า
อื
กินข้าวเพราะว่าเพิ่นหลังจากออกมาจากห้องเอ็กซเรย์แล้วก็กินข้าวหน่อยหนึง
ม อืมอืมอืม
เพราะว่าหมอเพิ่นบ่ให้กินข้าวเนาะเพราะว่าเพิ่นให้อดอาหารก่อน
อืม เอ็กซเรย์บนมือบ่สลาย
โดย ผู้ทาง
บ่
เสาไลเพิ่นผู้เป็นเอื้อยพี่น้องเอ้ย
กินข้าวก็กินไปนำหลับไปนำ
เป็นไงสลายความรู้สึก
ความรู้สึกเป็นจั่งใดผู้
อยากสงสารน้องก็
แม่
เป็นเอื้อย
สงสารหิวอดข้าว
เอาแมทออกให้นี่ อัน เอฟ ซีจังเห็นเอาแมทออกให้นี่สำหรับบ่มีสัมภาษณ์เพิ่นน่ะ
โดย เพิ่นเห็นแล้ว
น้องก็กินข้าวก็ทั้งหลับไปนำ
โดย
เป็นจั่งใดความรู้สึกตอนนี้อี
เห็นน้องก็ สงสารน้อง
อีต้นน้องอยู่บ่ความรู้สึกตอนนี้เป็นจั่งใดเว้าให้ฟังแหน่
โอ้ย อีตนแล้วเนาะ
อืม
อืมระวังเด้อสาวกึมเด้อ
อีตนเลี้ยวเห็น
<laughs> ข่อยแฮงย้าน
อืม ต้นน้องอย่าให้น้องหายเนาะ
แม่นเพราะว่าเราก็ไปกวดเบิ่งเนาะเสาไลว่าอ่าเป็นหยังแท้หั้นนะ
โดย เพื่อสิเอ็กซเรย์แล้วจักชั่วโมงตั้งแต่เช้าจนฮอดค่ำ
จนค่ำเนาะพี่น้องโอ
ข้าวก็อดกิ้นจนฮอดค่ำ
โดย จั่งใดเนาะซุมเราก็ช่วยสุดความสามารถนี่แหละช่วยเบิ่งไปนำกันเนาะเซากึมเนาะ ตามที่แรงกำลังมีพี่น้องแล้วก็ขอความช่วย
แม่น
ขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ใจดี
เหลือจากพี่น้อง
ช่วยน้อง
โดย
ให้รักษาได้
โดย อันนี้คือไปกวดเบิ่งเนาะกึม
อืมแม่น
เพราะว่าเรามีใบนำส่งพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น คนก็กำลังเข้ามาหลายเออคนตอนขาขาเข้าน่ะบ่หลายตอนว่าขาเมื่อน่ะบ่มีเลย
โอ
สาดน้ำแม่นร้ถติดคนเป็นรถยาวเหยียดเลย
โดย
ที่แรกข้อยคิดว่าสิบ่มีคนแบบโอ้ยคนแท้คนว่า อันกระทั่งแม่เซากึมยังบ่ฮู้ซะว่าลูกเจ้าของไปขอนแก่นเพราะว่าคิดว่าคิดว่าลูกเจ้าของมามุกเด้เพราะว่าบอกแม่ว่าเออ
ว่าอันนี้ก็บอกน้องลาตรีเพิ่นมาส่งเครื่องให้
<laughs>
เครื่องก็ เครื่องจากโตโตเดียวเนาะเพราะว่า ฝนตกแน่บ่ให้
เอ้า รถมันคือติดแท้นอพี่น้องเอ้ยโอ
ช่วงแลงเด้
ไปซื้อเอาอยู่พุ่นแหละเพิ่นว่า
้ยเมื่อยเด้ คนเลิกงานเนาะโอ
แม่น้
รถติดยาวเหยียดเลยพี่น้องเราเข้าผิดเลนแล้ว เราไม่ออกเอาเว้ารถ
อ่ะเดี๋ยวจับกล้องให้กึมเปิดรถหลายหลายพี่น้องเลยเนาะ
อืมคนกำลังเลิกงานได้บ่คะมี
โดยคือว่าไกลเติบไกลเติบบ่ซาสาวกึมเคยไปนี่
สามร้อยกิโลพุ่นวะ
สามร้อยบ่สองร้อยสามร้อยเนาะ
อืม
จักจักโมงแล้วสิไปฮอดเนาะ
โดยเพราะว่าฮอดไสก็สิพักอยู่หั้นหั้นนะ
อืมแมนแมน
เพราะว่าคันสิไปมื้ออื่นตอนเช้าเลยมันแบบ
สวย
สิบ่ทันกวดหั้นนะ
แม่นแม่น
อืม เพิ่นว่าจังได้สาวหลายทัดได้ได้กวดรถบ่
มื้อนี้นะ
หมายถึงว่าคันเฮาไปมื้ออื่นน่ะนะ
แม่นเพราะว่าเราไปมื้ออื่นก็เข้าโรงหมอแล้วก็เราก็ยื่นใบอันนั้นให้เพิ่น
อืม
เพราะว่ามันเป็นเคสเร่งด่วนเพิ่นว่า
โอ
เพิ่นว่าสิบ่
้
แม่นบ่ได้รอ
เพิ่นบอกเจ้าว่าเร่งด่วนบ่
อืมแม่นแม่นเพิ่นเว้าแบบนี้
อืมแน่ใจนะ
แน่ใจ
<laughs> แน่ใจว่าเร่งด่วนนะ
ตามที่เพิ่นบอกเนาะ
แม่น
ไปขอนแก่นเบิ่งจีจีจีเช็คให้บ่าวพามีเนาะพี่น้องสามชั่วโมงเจ็ดนาทีจ้าบ่าวพามี
เบิ่ง จี พี เอส บ่
บ่ต้องเบิ่งเอ้ยหูทางแต่เอ้ยหูว่าระดับทางมันส่ำใดความหมาย
สองทุ่มฮอดบ่พุ่นเนาะบ่น่ะ
ฮอดฮอดฮอด
ฮอดเนาะ
เฮาก็ไปพักแม่นเฮาก็เมื่อกี้นี่กับแม่ฮักทางสวิตเซอร์แลนด์ก็โทรมาเดี๋ยวคนไปหูเป็นไงเนาะอ้ายฮักจากนอร์เวย์เนาะเพิ่นก็เป็นห่วงหลายบ่พอมี
โดย
กำลังออกเดินทางแล้วจ้ะพี่เพิ่นก็เดี๋ยวเพิ่นก็สิติดตามเรื่อยๆแหละเป็นกำลังใจให้เพิ่นว่าโซนอให้ถึงที่สุดเพิ่นว่าเดี๋ยวอ้ายคุอย่าพาปิดคลิปก็ได้จะโทรกับเพิ่นก็คุยกับเพิ่นก็ได้เพิ่นจะคุยนำ
โดย
เพิ่นก็อยู่นอร์เวย์พุ่นเด้อผู้นี้โอ้
อยาก
สะสะดวกคุยบ่อ้าย
ได้ได้ได้สะดวกคุยสะดวกคุย
โอเคอะคุยกับบ่าวพามีเด้อบ่าวพามีถ่ายคลิปอยู่เอาเว้ากับอ้ายเพิ่นแหน่ไว้ถ่าเลยมันเต็มคลิป
อ๋อถ่ายถ่ายคลิปอยู่บ่
เว้าได้อ้ายเว้าโลดเอาคุยกับน้องพามีให้กำลังใจเพิ่นน่ะนะ
เออถามเขาให้กำลังใจเดี๋ยวเป็นจั่งใดกัน
โดยสบายดีเด้ออ้ายเด้อโดย
ครับครับสบายดีสวัสดีสวัสดีอืม
โดย กำลังสิไปพุ่นเลยอ้าย
กำลังออกเดินทาง
บอก
โดย
ถามเขาไอ้
สบายดีอยู่บ่ <laughs> โดย
ให้กำลังใจนั่นนะ อืมให้กำลังใจเพราะว่าอั่นแบบจะเห็นเห็นแตะลงคลิปนั่นแหละ
โดยโดย
อืมถามข่าวเป็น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 ห่วงแต่ว่าก็ภาวนาให้เอ่อเดินทางปลอดภัยก่อนขั้นตอนแรกเดินทางปลอดภัยพาน้องไปถึงที่หมาย
โดย โดยสาธุเนาะ
อืม เป็นไดจังว่าจะ ก็เออถ่ายคลิปอยู่ก็บ่กล้าเว้าหยังหลายบ่อยากเว้าหยังหลาย
โอเคสาเดี๋ยวเดี๋ยว
ปกติก็เป็นห่วง
เดี๋ยวอัดอันเดี๋ยวเดี๋ยวปิดคลิปจังคุยกันหลังไมค์ก็ได้สา
อืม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 
โดยโดยว่างให้ในสาย
โอเค
โดยอ้ายขอบใจหลายๆโดย
โอเคเนาะ
โดยโดย
โดย
เพิ่นเป็นห่วงเป็นใยเนาะมีแต่กำลังใจให้สพิมพ์โอ้อยากให้น้องหายเพิ่นว่ากะครับขอบใจ
เออ
เอฟ ซี ทุกคนเด้อที่คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจสาวกึมบาพามีเนาะสาวหลายพร้อมพี่น้องเอ้ยกะจักสิว่าจังไดเนาะพี่น้องเฮ็ดฝากพ่อพี่น้องให้แหน่
อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทางสาวอ่าพิมพ์เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ซุมเฮาในเด้อเนาะตอนนี้กำลังสิเดินทางในพี่น้องเอ้ย
อ้าวรถบ่เคยติดจักเทื่อได้เส้นนี้
รถติดแหละไปพบพ้อกันอยู่ไสกะ
วันจันทร์นี่
บ่วันจันทร์ก็บ่ติดก็มี
ยังสิแจ้งเอฟ ซี อีกเนาะเอ้อกึมเนาะ
แม่น
อ่ะสบายดีเบิดทุกคนเด้อพี่น้องเด้
โดยโดย
อ